โอเคครับผมเจอกันอีกแล้วเช่นเคยครับกับเฮียง้วน Channel นะฮะ วันนี้ก็มาพบกับเกมสาวถ้ำนะทุกคนนะต่อจากทุนเมื่อวานนะแมวไม่ได้ถอนนะครับแมวไม่ได้ถอนนะไปไปมามาไม่ได้ถอนครับอยากมาเล่นต่อทุกคนอยากเอาทุนมาเล่นต่อครับ จากกันไปทุกคนจากทุนเมื่อวานนะครับทุนแมวครับผมก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะแตกดีไหมฮะวันนี้เวลาเช่นเคยครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งทุกคนนะ แมวไม่ได้ถอนก็ต่อดีครับที่สามสิบบาททุกคน ไปถ้ำสามสิบครับ ถ้ำเบ็ดสามสิบก็ไปกันอู้อู้มาถึงห้าร้อยสี่สิบทุกคนยังแค่ เออเอาต้องงี้ดิวะงวน <laughs> ต้องนี้วะงวน โอเค ไปครับ ตัดไป โอเค ลุย ลุยกันต่อครับ ไม่เจ็บก็ไปกันต่อทุกคนอันนี้ผมหมุนไม่ซีเรียสนะวันนี้ก็ได้ทุนได้กำไรมาจากแมวค่อนข้างเยอะครับ มาจัดต่อทุนต่อครับผม แล้วผมว่าวันนี้จะถอนละ ได้เท่าไหร่หรือเสียเท่าไหร่ก็จะถอนแล้วแต่ดูทรงว่ามันได้ว่ะเอ้ยช่วงนี้มันดีเหมือนกันเนี่ยผมเพิ่งเคยเล่นนะ ต่อจากแมวเนี่ยผมก็จะจะมาลองดูครับมาลองมาลองความแตกต่างดูครับว่าจะแตกไหมอะไรอย่างเงี้ยดันแตกทุกคน เออมันก็แตกดีนะช่วง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งทุกคนช่วงสายๆอย่างเงี้ยลองดูกันได้ครับส่วนใครที่เล่นแล้วนะฮะใครที่เล่นอยู่ก็ลองกันได้ครับส่วนใครที่ยังไม่เล่นก็ไม่แนะนำให้เล่นตามนะฮะ ดูความสนุกสนานดูความบันเทิงก็พอนะครับทุกคนครับเฮียมาปั่นให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะฮะ โอเค จัดไปครับ เอข้างแรกโอ้โหสวยงาม โอเคทุกคน เฮ้ยบิ๊กติดดีจริงๆทุกคนนะนี่เล่น bet เยอะเนี่ยเล่น bet สูงอะ โอ้ยงี้วันนี้หมื่นต้องจ่ายแหละยังไงหมื่นต้องมาทุกคน เอาดิ ขอค่าทัศนศึกษาของลูกหน่อยนะ <laughs> โดนไปดิ ม่วงเอ้ยสวยพันโอ้ยพันแตกพันแตก ดอกนี้งานดีโอเคคิวช่องสามได้ปะ โอ้โหลุ้นลุ้นลุ้น free game อ่ะลุ้น free game เอาดิ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่มา ก้อนโตไปแล้วครับรางวัล mega ครับพันห้ายี่สิบหกบาททุกคน ไปกันต่อครับเจ็ดพันครับแล้วทุกคนนะ ขอหมื่นนะพอใจเลยบอกเลยขอหมื่นพอใจฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ น่าจะต่อทุนนะเฟียวแล้วโคตรดี โอเค โอ้งาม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  แจ๋ว จัดไป เออ จริงๆเฮียก็เล่นอยู่สามสี่เกมนะใครมีเกมอะไรใหม่ๆมันๆก็บอกกันได้นะครับจะไปลองเล่นดูครับทุกคนนะ ถ้าเฮียเล่นแตกขึ้นมาก็รับรางวัลกันไปเลยนะฮะเฮียแจกนะฮะ แนะนำเฮียกันได้ครับเกมอะไรหรือว่า bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่นะฮะอยากดูอันไหนครับบอกกันเลยทุกคนไม่ต้องเกรงใจฮะ เออเออเออโอ้โหไม่มาไม่ออกว่ะ ยากเหลือเกินเดี๋ยวก็ซื้อแม่งเลยไป ซื้อแม่งที ยากเหลือเกิน หมั่นไส้ทุกคนนะ <laughs> เออจัดไป เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยว้าว เฮ้ยเออ เจไปโอ้โหไม่ลง ยังไง โอ้โห เออ ปึ๊บปึ๊บอื้อหือ โอ้เกลือเกลือจริงเกลือจัดเลยบอกเลยว่า บอกเลยว่าเกลือจัดจัด อึ๊บอึ๊บโอ้โห เรียบร้อย โดน <laughs> ไอ้เหี้ย ซื้อมาสองพันแตกไปร้อยกว่าบาทกูยังเชื่อเลยไม่ต้องไม่ซื้อแล้วไม่เลิกกันเลิกซื้อทุกคนนะ เนี่ยแล้วก็มาเสียดายตังค์ <coughs> มา bet แปดสิบเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว bet แปดสิบไปเลยสู้ดิเฮีย สู้ดิเฮียงวนสู้ดิเฮียงวนนะสู้ดิเฮียงวน เปิดเทอร์โบด้วยไป เปิดเทอร์โบแปดสิบเออละ รวยๆไหมครับวันนี้ไม่กลัวครับสามสิบหมุนไหม จัดไปดิแปดสิบบาทสามสิบหมุนทุกคน ไม่ต้องมาเสียดงเสียดายครับยังไงก็กำไรครับโอ้ยยังไงก็กำไรต่อจากทุนเมื่อวานนะทุกคนนะเอสองสามไม่มี ไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออมันต้องติดสักอันสิบไปโอเคสวย อึ๊บ เอาเอาโอเค ทีนี้มาเองทุกคนนะไม่รู้จะติดไหมนะ ฟรีเกมมันไม่ค่อยติดเลยทุกคนนะ ไม่รู้เป็นอะไรเป็นอะไรกันมากเปล่าวะพวกนี้ โอ้โห โอ้โหแล้วดูไอ้ ตาฟ้า เออ โอ้ฟรีเกมไม่ไม่จ่ายเลย โอ้โห สั่งไม่ซื้อแล้ว <laughs> จะไม่ซื้อแล้วฟรีเกมไม่จ่ายอย่างนี้ซื้อเพื่อ ยังไงครับสุดท้ายยังไง ก็ยังดี เก้าร้อย โหนี่เบ็ดแปดสิบมาเนี่ย แต่นอกยังดีกว่าทุกคน ไม่ต้องลงแล้วไม่เอาแล้วฟรีเกมไร้สาระ โอ้โหยังลงไว้ให้อีกนะ ไป มาก็มาจัดไป จะได้ไม่ถึงหมื่นเพราะมึงนี่แหละดูทรงละ เออ ยังไง โอเค อือหือ แต่ก็รางวัลก้อนโตไปแล้วทุกคนนะ เฮียง้วนอัดสาวถ้ำนะวันนี้ แต่เหมือนสาวถ้ำมันจะอัดเฮียง้วนไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเคหมื่นแตกทุกคนสวยงามครับดอกนี้เรียบร้อยครับเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนะ หมื่นแตกแล้วยังไงครับหมื่นแตกแล้วไงก็ไปกันต่อสิครับผม ฮ่า ไปกันต่อเลยฮะวันนี้ เออ ได้มาสามพันสองสามพันสามพันสองสามพันสองอะ สามพันสองสามพันสองบาททุกคนเอาดีติดไปแปดร้อยสี่สิบสี่ทุกคนขอเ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 อให้หมดโอ้โหไม่มีเอช่องแรกได้ไหม ไม่มาว่ะมาวะ โอ้เอ้ย ไม่มาเว้ย เออ เอาสิ จัดไปเต็มเต็ม โอเค เยี่ยม เย้ จัดไปเบิ่มเบิ่มมาโอเคหมื่นสองก็พอใจทุกคนนะครับโอเคครับวันนี้สาวทำก็จะประมาณนี้นะกันนะเฮียขอสงวนสิทธิ์แค่นี้ก็พอนะครับ วันนี้ขอไปถอนก่อนแล้วกันนะ <laughs> ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียลงคลิปในทุกๆวันเลยนะครับส่วนใครมีเกมอะไรให้ <coughs> เฮียเล่นนะครับก็บอกกันได้คอมเมนต์ใต้ล่างไว้นะครับแล้วก็ส่วนถ้าเฮียเข้าไปเล่นแล้วมันได้ตังค์ครับ ส่วนมันบวกนะทุกคนคนที่คนที่แนะนำเฮียก็จะได้รางวัลไปเลยนะครับผมผมบอกเลยนะโอเคครับวันนี้เฮียก็คงต้องลากันไปก่อนกับสาวถ้ำในวันนี้นะลาก่อนจ้าฝันดีจ้าเด็กๆ